สวัสดีค่ะ ความขยันเป็นสมบัติของคนดี แต่น่าเสียดายนะคะที่ความขยันเพียงอย่างเดียว ไม่เคยทำให้ใครเป็นเศรษฐีได้ค่ะ วันนี้ FutureForward Business จะมาเปิดเผย 3 เหตุผลที่ความขยันของคุณอาจกำลังสูญเปล่า และวิธีเปลี่ยนแรงกายเป็นความมั่งคั่งแบบ 10 เท่าค่ะ 1. คุณกำลังขยันในที่ที่เพดานต่ำ ข้อคิดชีวิต ต่อให้คุณเป็นพนักงานที่ขยันที่สุดในโลก แต่ถ้าโครงสร้างรายได้ของคุณมีเพดานจำกัดความขยันนั้นก็แค่ทำให้คนอื่นรวยขึ้นค่ะ จงเลือกขยันในที่ที่มีคานดีดคานงัด ลีเวอริจเช่นธุรกิจหรือการลงทุนที่ผลลัพธ์ไม่ผูกติดกับเวลาของคุณเพียงอย่างเดียวค่ะ 2. คุณขยันทำเรื่องเดิมๆ แต่หวังผลลัพธ์ใหม่ ข้อคิดชีวิต ความขยันที่ไม่มีการเรียนรู้คือการพายเรือในอ่างค่ะ คนสำเร็จจะขยัน อัปเกรดทักษะตัวเองอยู่เสมอ เขาไม่ได้ขยันทำงานหนักขึ้น แต่เขาขยันทำให้ตัวเอง แพงขึ้น ในสายตาตลาดค่ะ 3. คุณขาด ความกล้า ที่จะหยุดขยันชั่วคราวเพื่อวางแผน ข้อคิดชีวิต หลายคนยุ่งจนไม่มีเวลาหาเงินค่ะ การหยุดพักเพื่อมองภาพรวมและวางกลยุทธ์สำคัญกว่าการก้มหน้าก้มตาทำงานงกๆ คนรวยใช้ หัว นำ มือ ส่วนคนจนมักใช้ มือ นำ หัว ค่ะ สรุปค่ะ อย่าภูมิใจที่ตัวเองยุ่งจนไม่มีเวลาพัก แต่จงภูมิใจที่ตัวเองขยันได้ ถูกที่จนชีวิตเปลี่ยนค่ะ คำถาม ตอนนี้คุณรู้สึกว่าความขยันของคุณคุ้มค่ากับรายได้ที่ได้รับไหมคะ คอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเปลี่ยนความขยันให้เป็นความมั่งคั่งไปพร้อมกันค่ะ